เอาสมหญิงอะ
อืม
ไปใส่อะ
กำลังจะไปหาคุณหมอ
ไปหาเฮ็ดหยัง
ไปล้างแผลไง
เอ้า
เออ
ล้างแผลอะไรสมหญิงเป็นไร โอ้
หัวแตก <chuckles>
เห็นแล้ว เอาสมหญิงเพียงคือหัวแตก
ใช่ เมื่อคืนน่ะไปทำงาน แล้วก็หัวชนสังกะสี แล้วก็บาดเลยอ่ะ
ทำงานหรือทำคอนเทนต์ให้เพื่อนดู
ทำงานไง ก็ทำคอนเทนต์ด้วยไง
อืม โอ้ยเธอนี่นะร้อยเปอร์เซ็นต์มากเลยนะเนี่ย
เออ ใช่
ดูซิเย็บกี่เข็ม
เห็นไหม สี่ครับ
เย็บสี่เข็มเหรอ
อืม <chuckles> เอ้า <chuckles>
อะ
ใช่
เจอ เอฟ ซี ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านเอ้าพะนะไปไปไป
ใช่ อืม
เจ็บมากไหมเนี่ย
เจ็บมาก แสบมากด้วย
โอ้ อืมไปไปไปวันก่อนก็อะไรนะวันก่อนอันไหนนะ
มันก็บาดมือ
วันก่อนบาดมือไหนดูดิบาดเออวันก่อนบาดมือเลือดออกเพิ่งหาย อันใหม่มาอีกแล้ว โอ
บาดหัวเล้ย <chuckles>
บาดหัวเลยทีนี้ไปไปอืมสี่เข็มสวยๆแล้วล่ะบ่สมหญิง
เร็วๆปวดหัวมากเลยอ่ะ
อืม
โอ้ยอาทิตย์ที่ผ่านมานะ สมยังเจ็บไปสองสามรอบเลยเนี่ย
อืม
เลือดออกสองสามรอบเลยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวยาทาจะพาไปทำนมน้ำนมอ่ะ
ทำ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะพาไปทำนมหรือทำน้ำนมทำนมทำน้ำนมทำไม ไปพรมน้ำมนต์ <laughs> เขาเขาเอ่ยมาไปพรมน้ำมนต์เมื่อกี้กำลังสงสารเลย
ไปพรมน้ำมนต์
เออน้ำมนต์ไม่ใช่น้ำนม
น้ำมนต์
อืม พูดใหม่
เดี๋ยว เดี๋ยวยาทาจะพาไปทำพรมน้ำมนต์
เอออย่าไปบอกผิดเด้อยายถาจะพาไปพรมน้ำนมไม่ได้นะนะ
เออ เออ
ทำนมก็ไม่ได้ โอ้ยปวดใช่ไหมสมหญิง
ใช่ปวดมากเลยอะ
เย็บสี่เข็ม เย็บสี่เข็มโอ้น่าสงสารสมหญิงเด้นี่แหละบอกแล้วว่าเวลาทำอะไรให้ทำระวังเป็นคนแบบว่า เป็นคนแบบเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดจริงจังเฮ็ดหยังนี่บ่ย่านเจ็บเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโพด
ตอนนี้ตอนนี้คนเจ็บอยู่ไม่ต้องบ่นได้ป่ะ
อ๋อโอเคจ้ะขอโทษนะไปไปกลับบ้านกลับบ้านให้ให้ขับรถให้ไหม
ไม่ไม่ไม่แค่อยู่ซื่อๆได้ได้ได้
ขับได้ใช่ไหม ให้อยู่ซื่อๆ
แค่อยู่ซื่อๆไม่ต้องว่า
โอเคโอเคไม่ต้องว่าโอเคไปไปไปบายบายเพื่อนก่อนเดี๋ยวขับรถ
บายบายนะ